นี่จานนี้จะเป็นไข่ดาวกากหมู น่ากินไหมล่ะ น่ากินใช่ไหม วันนี้กบทำกากหมูเองเลยนะ แต่ถ้าใครเคยทำกากหมูจะรู้ว่ามันกระเด็น วันนี้เราทำแบบไม่กระเด็น เราทำในหม้อทอดไร้น้ำมัน ขั้นตอนการทำง่ายมากๆ กบใช้มันหมูนะคะ ซื้อมาครึ่งกิโล แล้วกบก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อยประมาณชิ้นละสองเซนคูณสองเซนนะคะ ล้างสะเด็ดน้ำให้เรียบร้อยเลย แล้วก็หมักกับเกลือนะคะ ประมาณเกือบเกือบช้อนชา สามส่วนสี่ช้อนชา เขาให้เข้ากันกะว่าเกลือละลายไปทั่วๆนะคะ แล้วก็ใส่ในชาม เอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ พอเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเสร็จ ใช้ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศา สิบห้านาทีนะคะ แล้วระหว่างนั้นก็เสร็จแล้วก็ไปนั่งดู TikTok ไปดูพี่จองกับคัลแลนไปเรื่อยๆ พอครบสิบห้านาทีเนี่ยน้ำมันเริ่มออกมาแล้วยังไม่ต้องเทออกนะคะ คนๆๆให้ผิวสัมผัสของ เอ่อ มันหมูเนี่ยเขาโดนความร้อนทั่วๆกัน คนๆต่ออีกสิบห้านาทีนะคะ ก็รวมทั้งหมดสามสิบนาที พอออกมาเนี่ยสีจะประมาณนี้เลย กบยังต่ออีกสิบนาทีนะคะ รวมทั้งหมดสี่สิบนาทีด้วยกัน เสร็จแล้วเราก็รินตัวน้ำมันออกมา นี่ เกือบสองถ้วยเลยนะ สำหรับน้ำมันหมูครึ่งกิโล นี่เยอะไหม เยอะเนาะ กรองมาเสร็จ กบใช้น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ในกระทะ เตาะไข่ดาวใส่ลงไป ใส่มันหมูเจียวเนาะ แล้วเราก็ราดด้วยพริกน้ำปลา โห น่ากินมาก ตอนนี้เนี่ย น้ำยาใหญ่ย้อยเลย มันหอมพริกน้ำปลา หอมไข่ดาว นะคะ น่าทานไหม สุดๆมันหมูที่เราเจียวเองเนี่ย จะมีความกรอบนะคะ นุ่มข้างในนะ สีสวยเสมอกันทั้งหมดนะคะ พยายามคนทุกๆสิบห้านาที จะได้สีเบอร์นี้เลย แล้วทานกับไข่ดาวนะ ไข่แดงเยิ้มๆ มีน้ำปลาพริกโรย อร่อยมากๆเลย ลองดูนะ